สวัสดีค่ะ เปิดใจว่าที่เจ้าบ่าวหยาดทิพย์หลังมีข่าวเม้าท์เที่ยวเลาจ์ติดโควิด เมฆแฟนหนุ่มหยาดทิพย์ราชปาลได้ออกมาเปิดใจเคลียร์ประเด็นที่มีกระแสข่าวออกมาว่าตนเองไปเที่ยวเลาจ์ก่อนจะเอาเชื้อโควิด-19 มาติดหยาด ผ่านรายการข่าวข้นคนข่าว ซึ่งเมฆยืนยันว่าไม่ได้ไปเที่ยวเลาจ์ตามที่เป็นข่าวอย่างแน่นอน โดยเจ้าตัวเปิดเผยว่าติดเชื้อก่อนแล้วหยาดก็มาติดจากตนอีกที เมฆบอกว่าในวันนั้นมีเพื่อนเข้ามาทานข้าวที่คอนโด มีการนัดแจกการ์ดแต่งงาน แล้วก็มีงานเลี้ยงสังสรรค์กันเล็กน้อย จากนั้นเพื่อนที่มาทานข้าวคอนโดของตน ก่อนจะทราบข่าวว่าเพื่อนติดเชื้อโควิด ส่วนอีกเหตุการณ์หนึ่ง เมฆบอกว่าได้ไปงานเลี้ยงที่โรงแรมโซแบงคอก และได้ไปแจกการ์ดแต่งงานที่นั่นด้วย ส่วนกระแสข่าวที่บอกว่าไปเที่ยวเลาจ์ หนุ่มเมฆยืนยันว่าไม่ได้ไปเลาจ์ ไม่เป็นความจริง ซึ่งเรื่องนี้สร้างความไม่สบายใจแก่ทั้งตนเองและตัวหยาด และครอบครัวทั้งสองฝ่าย ส่วนอาการของสาวหยาดที่กำลังตั้งท้อง ตอนนี้อาการปลอดภัยดี และอยู่ในการดูแลของคุณหมอที่คอยดูแลเป็นอย่างดี ซึ่งตนก็ได้รับรายงานอาการของแฟนสาวตลอด และทุกท่านมีความคิดเห็นอย่างไร สามารถแสดงความคิดเห็นกันใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลย ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชม และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ